สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ ผู้หญิงคนนี้หน้าตาคล้ายกับซูเหมยมาก ข้ากลัวว่า เจ้ากลัวว่าจะเป็นแม่ของซูเหมยหรือ เจ้าไม่ต้องกลัวว่าข้าจะทำร้ายนางหรอกนะ นี่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นสุสานของนาง นางอาจจะหลงเข้ามาแล้วก็ถูกฆ่าตายก็เป็นได้ ไม่ว่ายังไงเจ้าก็ไม่สามารถดูดซับพลังนี้ได้ การดูดซับแหล่งกำเนิดมันไม่ได้ทำร้ายนางหรอกนะ ยิ่งดูดซับมันจะช่วยเจ้าได้อีกด้วย เพราะมันสามารถช่วยให้เจ้าหาสาเหตุการตายของนางได้อีกด้วย มันสามารถหาสาเหตุการตายได้ด้วยหรือ แน่นอนว่าถ้าเกิดดูดซับแหล่งกำเนิดมาเจ้าก็จะได้รับความทรงจำของคนผู้นั้นมาด้วย ข้าเชื่อว่าแม่นางทั้งสองนั่นต้องอยากรู้สาเหตุการตายแม่ของนางแน่นอน เอาล่ะข้าจะเชื่อท่านอีกครั้ง เหรอ ฮึม อย่าตกใจใช้พลังเวทซะ ต้านต้านทำยังไงต่อ ให้ข้าควบคุมร่างของเจ้าซะ ควบคุมข้าอย่างนั้นเหรอ เออ นี่คือพลังของเจ้าเหรือ ฮึบ ตอนนี้นางไม่สามารถหลุดออกไปได้ รีบดูดซับแหล่งกำเนิดซะ พลังเวทนี่มันเยอะมาก ถ้าเกิดเป็นเราในตอนนี้คงจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้แน่นอน ถ้าไม่มีต้านต้านเราคงจะทำอะไรไม่ได้เลย ในที่สุดก็สำเร็จ ในที่สุดข้าก็เข้าสู่อาณาจักรวิญญาณได้แล้ว อาณาจักรวิญญาณ เออ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เจ้าโกหกข้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าโกหกข้าอีกแล้วนะ เจ้าใจเย็นๆลงก่อนสิ ราชินีสติแตกบอกให้ข้าใจเย็นเนี่ยนะ เจ้าเข้าไปดูศพใกล้ๆก่อนสิ หืม เจ้าจะให้ข้าดูอะไร เจ้าอย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะ เจ้ายังไม่รู้อีกอย่างนั้นเหรอ นางนั้นถูกฆ่าตาย บนร่างกายของนางมีรอยแตกอยู่และถุงจักรวาลของนางก็ไม่มีแล้ว นี่จะต้องเกิดจากฝีมือของผู้ที่แข็งแกร่งแน่นอน แล้วใครฆ่านางแล้วเอาถุงจักรวาลไปกันล่ะ อย่าคิดเลยผู้หญิงคนนี้อาจจะตายไปนานแล้ว แล้วคนที่ฆ่านางก็อาจจะตายแล้วก็ได้ ดูจากกระดูกเยอะแบบนี้มันอาจจะไม่ใช่สุสานโบราณก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นสุสานปีศาจ ใช่แล้วล่ะ ดูอักขระบนกำแพงสิ มันเขียนเอาไว้เพื่อผนึกอสูรร้าย อสูรร้ายมันคืออะไร อสูรร้ายในโลกฝั่งนี้ที่จริงแล้วมันก็คืออสูรที่หนีออกจากโลกวิญญาณของผู้เชื่อมต่อโลกวิญญาณ เมื่อพวกมันข้ามมาที่โลกฝั่งนี้ พวกมันก็จะถูกเรียกว่าอสูรร้าย อสูรร้ายนั้นมีแหล่งกำเนิดวิญญาณที่มหาศาลในการกักเก็บอำนาจพลังวิญญาณ มันจะกระหายแหล่งพลังวิญญาณที่มากมายขณะที่ข้ามมาโลกฝั่งนี้ นั่นคือสาเหตุที่เรียกพวกมันว่าอสูรร้าย ถ้าพวกมันสามารถทำลายสัญญาวิญญาณและข้ามมาอยู่โลกฝั่งนี้ได้อย่างน้อยๆ พวกมันจะต้องอยู่อาณาจักรวิญญาณสวรรค์ไม่เช่นนั้น คงจะไม่มีทางทำได้ อาณาจักรวิญญาณสวรรค์เหรอ เป็นแบบนี้ข้าคงจะประเมินอาณาจักรทั้งเก้าต่ำไป อย่างน้อยๆในเขตมังกรฟ้าก็มีผู้ที่แข็งแกร่งอย่างมาก บอกได้เลยว่าเจ้าของสุสานนี้จับอสูรร้ายผนึกเอาไว้เพื่อปกป้องสุสานของเขา แล้วแบบนี้ข้าควรจะต่อไปดีไหม ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ อสูรร้ายนั่นยังถูกอักขระผนึกเอาไว้อยู่ ตราบใดที่มันยังอยู่เราก็จะปลอดภัย และตราบใดที่เจ้าอยู่ในสัญลักษณ์พวกนี้ มันก็จะทำอะไรเจ้าไม่ได้ ที่สำคัญมันคงจะมีสมบัติเท่าภูเขาอยู่ข้างในแน่นอน หรือบางทีเจ้าอาจจะเจอเพียงเล็กน้อยของส่วนพวกนั้น แต่มันก็อาจจะช่วยให้เจ้าเข้าสู่อาณาจักรแก่นแท้วิญญาณเลยก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปหาสมบัติกันต่อเลย เหอ ข้างหน้านั้นคือ เจอทางออกแล้วหอ ทำไมที่นี่ถึงได้มีกองกระดูกมากมายขนาดนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ นั่นคือ ลูกแก้ววิญญาณ มันไม่ใช่แค่ลูกเดียว แต่นี่มันมีเยอะมาก หยุดก่อน ทำไมกันล่ะ เจ้าเห็นสัญลักษณ์บนผนังนั่นไหม กระดูกพวกนั้นไม่เหลือแหล่งพลังวิญญาณพวกเขาถูกดูดไปจนเหือดแห้ง เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นฝีมือของอสูรร้าย กับดักนี่ทำให้เหยื่ออย่างพวกเจ้าหลงกลและเข้าไป ใครที่เข้าไปจะต้องตายอย่างแน่นอน งั้นที่นี่ก็มีอสูรร้ายปกป้องอยู่อย่างนั้นเหรอ ใครจะไปรู้กันล่ะที่ข้าเข้าไปก็เพื่อที่จะเข้าไปช่วยลูกแก้ววิญญาณพวกนั้น ถ้าหากข้าได้มาคิดดูสิว่าพลังของข้าจะเพิ่มขนาดไหน ถ้าเกิดเจ้าอยากจะตายนักก็เอาเลย เจ้ารู้ไหมว่ากระดูกพวกนั้นมีพลังมากกว่าเจ้าตั้งเยอะ แล้วทำไมพวกเขาถึงได้ตายกันล่ะ สะดุดล้มงั้นเหรอ ที่นี่คือปลายทางของสุสานปีศาจตราบใดที่ไม่มีผู้เชื่อมต่อโลกวิญญาณอาณาจักรสวรรค์ในไม่ช้าสมบัติพวกนี้ก็จะต้องตกเป็นของเจ้า หากวันข้างหน้าเจ้าประสบความสำเร็จเจ้าค่อยมาที่นี่อีกครั้งก็ได้ แต่ตอนนี้เจ้าไม่ควรจะวู่วามหากยังไม่มั่นใจ ที่ท่านพูดมามันก็มีเหตุผล งั้นเราค่อยว่ากันใหม่ก็ได้ นั่นมันเสียงอะไร เออเอออะไรกันเนี่ย